สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ เล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่ความมืด ความลี้ลับ และเรื่องราวของดวงวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน คืนนี้เตรียมใจให้พร้อม ปิดไฟลงให้หมด แล้วฟังไปพร้อมๆกัน เพราะเรื่องที่ส้มจะเล่าอาจทำให้คุณขนลุกจนหลับไม่ลงก็ได้ คืนเดือนดับ กลางทุ่งนากว้างในภาคอีสาน มักได้ยินเสียงแปลกๆลอยมาตามสายลม ชาวบ้านเล่าว่าเป็นเสียงร้องโหยหวนของผีตายโหง ที่จมน้ำตายในหนองคำชะโนดเมื่อหลายสิบปีก่อน เรื่องมันเกิดขึ้นนานมาแล้ว สมัยก่อนมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อคำสิง เขาเป็นคนบ้านใกล้หนองน้ำ มีนิสัยเจ้าชู้ ติดเหล้า และมักไปมั่วสุมเล่นไพ่กับพวกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งหลังจากดื่มจนเมามาย คำสิงท้าทายเพื่อนว่า ใครกล้าลงไปงมหอยกลางหนองในยามดึก เขาจะเลี้ยงเหล้าทั้งหมู่บ้าน ทุกคนหัวเราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องสนุก แต่คำสิงกลับถอดเสื้อผ้า กระโดดน้ำลงไปทันทีท่ามกลางความมืดและสายลมเย็นเยือก เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง คำสิงไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย เพื่อนๆรีบวิ่งไปตามชาวบ้านให้มาช่วยงม แต่หายังไงก็หาไม่เจอ จนรุ่งเช้าถึงพบศพเขาลอยขึ้นมาติดกอผักตบกลางหนอง งานศพคำสิงถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญจากหนองน้ำตอนดึกๆ บางคืนใครผ่านก็จะเห็นเงาคนเปียกน้ำเดินกระโผลกกระเพกอยู่ริมคันนา ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าคำสิงตายแบบตายโหง วิญญาณจึงไม่ไปไหน ยังวนเวียนอยู่ที่หนอง เพื่อรั้งคนให้จมน้ำตามไป หลังจากงานศพของคำสิงผ่านไปไม่นาน ความเงียบสงัดของหมู่บ้านเล็กๆก็กลับกลายเป็นความหวาดกลัว คืนหนึ่ง น้อย เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านกำลังจะกลับจากบ้านเพื่อน เขาต้องเดินลัดทุ่งผ่านคันนาเลียบหนองน้ำคำชะโนด คืนนั้นไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงแสงดาวลิบหรี่กับเสียงกบเขียดร้องระงม น้อยเดินไปพลางก็ขวัญแขวนไปพลาง เพราะคนเฒ่าคนแก่เพิ่งเตือนเขาไว้เมื่อเช้าว่า อย่าไปเดินแถวนั้นตอนดึกเด้อ คำสิงมันยังอยู่ น้อยหัวเราะในใจ คิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก แต่พอเดินถึงคันนาริมหนอง เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมา เขาหยุดก้าวขา เสียงลมเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ทันใดนั้นเอง เขาเห็นเงาดำสูงใหญ่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ร่างเปียกโชก น้ำหยดติ๋งติ๋งลงดิน เสียงหอบหายใจดังแผ่ว น้อยตาเบิกโพลง มันคือคำสิง ดวงตาขาวโพลน ผมเผ้ายุ่งเหยิงเต็มไปด้วยสาหร่าย